ชื่อเจ้าขนปุกปุยกับนกจิ๋วตอนลุยไฟป่าไปด้วยกัน เรื่องมันเริ่มแบบว่าเช้าวันหนึ่งสงบสงบเลยเจ้าหนูปุกปุยกับนกจิ๋วกำลังหาอาหารกันอยู่ แล้วจู่ๆก็ไฟป่ามา ตรงนี้คือสร้างความตื่นเต้นตกใจแบบเออสถานการณ์คับขันทันทีเลยเนาะ
ใช่ครับ การตัดฉับจากความสงบไปเจอภัยพิบัติเนี่ย มันดึงอารมณ์ได้เร็วมาก และจุดสำคัญที่เปลี่ยนเรื่องเลยก็คือ ตอนที่ควันมันหนาจนนกจิ๋วบินไม่ไหวแล้ว
อ๋อใช่ใช่ค่ะ ตอนนั้น
คือตรงนี้เนี่ย เรื่องไม่ได้พาเราไปเศร้าหรือสิ้นหวังนะ แต่ไปโฟกัสที่เอ่อการตัดสินใจของเจ้าหนูปุกปุย ที่บอกเพื่อนให้ขึ้นหลังเลยทันที
โหตรงนั้นคือแบบประทับใจมากเลยค่ะ มันไม่ใช่แค่คำพูดเนาะ แต่เป็นการทำที่แสดงออกถึงมิตรภาพแบบว่าแน่วแน่มาก ไม่ต้องอธิบายอะไรเยอะเลย
ถูกต้องครับ อันนี้เป็นตัวอย่างที่ดีของการใช้คำว่า การกระทำสำคัญกว่าคำพูด ในนิทานเลยนะ คือการแบกเพื่อนฝ่าควันไฟเนี่ย มันสื่อถึงความเสียสละ ความกล้าหาญได้ชัดกว่ามานั่งพูดกันยาวๆ ซึ่งสไตล์แบบนี้เด็กๆ จะเข้าใจง่ายครับ เขาจะ get concept อย่างมิตรภาพซึ่งมันนามธรรมเนอะผ่านการกระทำที่เห็นภาพชัดๆ แบบนี้
ค่ะ แล้วพอรอดมาได้ปุ๊บ ก็เจออีกด่านคือบ้านหายหมดเลย โดนไฟไหม้ แต่แทนที่จะเศร้ากันนานๆ ก็มีบทสนทนาสั้นๆว่า นายยังมีฉัน แล้วฉันก็มีนาย อืม มันอบอุ่นหัวใจมากเลยค่ะ
ครับ ตรงนี้เป็นการย้ำธีมหลักเลย ว่าความผูกพันการช่วยเหลือกันเนี่ยมันมีค่ามากกว่าวัตถุนะ แล้วมันก็สอดคล้องกับเอ่อพัฒนาการของเด็กด้วย ที่ต้องการความมั่นคงทางใจ ทางความสัมพันธ์ เป็นพื้นฐานสำคัญ
แล้วเรื่องก็ไม่ได้จบแค่นั้นเนอะคะ ยังมีต่อไปอีก
ใช่ครับ เรื่องยังต่อไปที่การไปรวมกลุ่มกับสัตว์อื่น ๆ ช่วยกันฟื้นฟู สร้างบ้านสร้างอะไรขึ้นมาใหม่ อันเนี้ยก็ให้ภาพของแบบว่าชุมชน และก็ความหวังหลังจากผ่านเรื่องร้ายๆมา
ถ้ามองในแง่โครงสร้างเรื่องก็คือ เป็นสูตรสำเร็จของนิทานเลยนะคะ มีปัญหา เผชิญหน้า ช่วยเหลือ แล้วก็ก้าวผ่าน เริ่มต้นใหม่
ใช่ครับ แต่ที่น่าสนใจคือความเรียบง่ายของมันน่ะ
ค่ะ เรียบง่ายยังไงคะ
คือมันตัดรายละเอียดที่ไม่จำเป็นออกไปเยอะเลย เหลือแต่แก่นจริง ๆ ทางอารมณ์ ทางศีลธรรม ทำให้สารที่อยากจะสื่อมันชัดเจน เข้าใจง่าย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องความกล้า มิตรภาพ การไม่ทิ้งกัน หรือแม้แต่การเริ่มต้นใหม่จากศูนย์ ทั้งหมดนี้มันถูกเล่าผ่านการกระทำของตัวละครเป็นหลักไงครับ มันเลยทำให้บทเรียนมันซึมเข้าไป โดยไม่ต้องมานั่งสั่งสอนกันตรงๆ
สรุปแล้วนะคะ ถึงจะเป็นนิทานเด็กแต่เจ้าขนปุกปุยกับนกจิ๋วเนี่ยก็ให้บทเรียนที่ลึกซึ้งมากๆเลย เกี่ยวกับพลังของความผูกพัน การร่วมมือกันในยามลำบาก มันทำให้เห็นว่า เออ สายใยพวกนี้นี่แหละคือรากฐานสำคัญที่ช่วยให้เรายืนหยัดแล้วก็ฟื้นตัวได้
ครับ แล้วสิ่งที่น่าคิดต่อก็คือ วิธีการเล่าเรื่องที่มันตรงไปตรงมา เน้นการกระทำแบบเนี้ย มันจะช่วยสร้างความเข้าใจ ความเห็นอกเห็นใจได้ยังไงบ้าง ในยุคที่ข้อมูลข่าวสารมัน ซับซ้อนเหลือเกิน บทเรียนเรื่องความสามัคคีการช่วยเหลือกันแบบพื้นฐานที่สุดแบบในนิทานเนี่ย มันก็ยังจำเป็นอยู่เสมอแหละครับ ไม่ว่าสังคมจะเป็นแบบไหน
อืม ค่ะ
คำถามสุดท้ายที่อาจจะชวนให้กลับไปคิดกันเล่น ๆ นะครับ ก็คือ ในโลกของผู้ใหญ่เราที่มันก็มีไฟป่า มีวิกฤตการณ์ที่มันซับซ้อนกว่าในนิทานเยอะแยะไปหมดเนี่ย เราจะเอาบทเรียนง่าย ๆ แต่ทรงพลังมากๆ เรื่องการเสียสละเล็ก ๆ น้อยๆ การยื่นมือช่วยกันจริง ๆ เหมือนที่เจ้าหนูทำเพื่อนกระจิ๋วเนี่ย มาปรับใช้ในชีวิตประจำวันของเราเพื่อสร้างความเปลี่ยนแปลงจริง ๆ ได้อย่างไงบ้าง